ขอทางหน่อยค่ะอย่าลุมน้องค่ะขอทางหน่อยอุ้ยตายแล้วขอขอทางนิดนึงค่ะ คุณอย่าโดนตัวน้องนะคะอย่าอย่าอย่ามือปัดค่ะอย่ามือปัดขอตัวขอ คุณขาค่อยๆเดินนะลูกค่อยๆเดินนะคุณขาอย่าโดนตัวน้องนะคะขอขอทางหน่อยค่ะขอทางนิดนึงนะคะยายอย่าเอามือขึ้นมา คุณขา ไม่สวยเลยไม่สวยเลย
อันนี้เป็นอะไรครับอันนี้
ก็หลบซาแซงไงคะแฟนคลับหนูไงลูกเออ
ตรงนั้นเหรอพี่
หนูมาถ่ายมัมมี่รีเทิร์นกันเหรอ ฮะนี่มึงข้างดาราประเภทไหนนี่เฮียยืนกันนี่เชีย ฮะมาทำอะไรกันคะเนี่ย อะไรนะ คนอื่นกูพอเชื่อ มึงมารอชนของบนเครื่องมาเนี่ย นี่ต้องระวังตัวนะลูกซาแซงมันเยอะแล้วมันเราจะทำตัวลำบากเข้าใจไหม
ซาแซงนี่ที่มันคล้ายๆรูทเบียร์ป่ะครับ
นั่นมาซาสี่ เธอรู้จักด้วยเหรอ
และที่มันเป็นบะหมี่ป่ะครับ
นั่นมาชายสี่ตายแล้วเธอนี่จะตลกกับน้องนะเดี๋ยวเธอ
ซาแซงก็ที่เขาเหมือนเป็นแฟนคลับที่ติดตามเกินไปหน่อยอะไรเงี้ยฮะลุกล้ำอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ถูกต้องแล้วฉันอยากให้เธอมีเวลาส่วนตัวไม่งั้นเธอจะทำอะไรไม่ได้กระดิกนี่กระดิกหน่อยเนี่ยเดี๋ยวก็มันวุ่นวายไปหมดต้องระวังตัวเข้าใจไหมเออไปเร็วๆขึ้นเดี๋ยวขึ้นเครื่องไม่ทันเร็ว
มีใครเช็คไหมฮะเนี่ย
business ไง
อ่า
เออเราทีโพมาละ โอเคเดี๋ยวหนูหนูขึ้นก่อนพี่แจ๊ดนะวันนี้มันเป็น festival คอนเสิร์ต festival ด้วยเออขึ้นก่อนพี่แจ๊ดพี่แจ๊ดก็อย่าไปคุยกับเขาเยอะนะเดี๋ยวเขาชวนเธอกินเขาชอบเมา
อ่า ได้ฮะจะทำสมาธิผมอยู่หลังเวทีกับเจ๊แล้วกัน
เออ ดีมาก
ครับ
ลุงหน้าไหนอะลุง
คุณนาย
นี่คุณนายเหรอคะอีดอกแต่งตัวเหมือนแมงกวา ขอให้น้องมีความเป็นส่วนตัวคุณนายไปนั่งที่ค่ะนะคะพูดรู้เรื่องนะคะทำงานอะไรคะเนี่ย
ทำธุรกิจส่วนตัวค่ะ
ธุรกิจส่วนตัวทำอะไรคะ
ขายแมงกวางทอดค่ะ
นั่นไงถึงว่าเขียนคิ้วแมงกวางเลยเออโอเค นี่เดือนหน้ามีหนังเดือนหน้ามีหนังด้วยนะหนังของไอ้เนี่ยเด็ดเด็ดพริกอะ
เราลองถ่ายรูปสักรูปไหมฮะเหมือนมีอะไรติดไป
คน ฉันบอกคุณแล้วใช่ไหมให้อยู่นิ่งๆอยู่เฉยๆอะให้น้องได้มีความเป็นส่วนตัวคุณเป็นซาแสงป่ะ
ไม่ใช่ค่ะแต่นักธุรกิจค่ะ
ฉันเตือนคุณแล้วนะอยู่เฉยๆอยู่นิ่งๆนี่เดือนหน้าภาคสองนะภาคเก๊อะเออเดี๋ยวคุณเล่น เออ แล้วก็ เดี๋ยวมีคอนเสิร์ต เดี๋ยวขึ้นคอนเสิร์ตคุณพาช่วยด้วย เออไปเดี๋ยวประสานกับนายโยงขึ้นขึ้นกับนายโยงเลย ที่กูพูดไม่รู้เรื่องไงเนี่ยฉันบอกใช่ไหมคุณคือซาแซงใช่ไหม
เป็นแฟนคลับน้องเขาค่ะ
แอร์ แอร์ แอร์ฉันเตือนคุณแล้วไงฉันบอกคุณแล้วไง
เกิดอะไรขึ้นคะเนี่ย
คุณเป็นใครอ่ะ
แอร์โฮสเตส
นี่ไง
แอร์จริงๆค่ะ
มักง่ายมากแต่งแค่ตัวหน้าเนิ่ไม่แต่ง
หลายฉากค่ะ
ดูสิคะพูดได้คุณคือแอร์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คุณแอร์อะไร
แอร์โฮสเตสค่ะ
แล้วคุณอ่ะ
แอร์สตรีมค่ะ
นี่มันรถลากป่ะ
ชอบ ใช่ค่ะหนูมีรถค่ะทำไมถามทำไม
นี่จ้า อุ้ย ลุกมาดิ
ฮะ
มันคือซาแซง
อุ้ยขอโทษด้วยค่ะนี่คุณอีกแล้วเหรอคุณคาบุกิ
ชื่ออะไรนะ
คาบุกิเป็นซาแซงค่ะ
คาบุกิ
โดนจับได้ตลอดเลยสนามบินเนี้ย
ฉันชอบน้องเขาอะค่ะขอถ่ายรูปกับน้องเขาหน่อยนะคะ
คุณจัดการเลยพาเขาไปขูดหินปูนด้วย
มาเลยค่ะ
ไปไหนคะ
ขออนุญาตให้คุณลงจากเครื่องนะคะ
ฉันไม่ใช่ซาแซงฉันไม่ใช่ซาแซงค่ะฉันแค่เป็นแฟนคลับชอบน้องเขาค่ะ
ชัดทั้งซาทั้งแซงเลย
คุณเชื่อไหมว่าเขาเป็นซาแซง
เชื่อค่ะเชื่อค่ะ
เอ้า คุณเชื่อง่ายจังเลยค่ะ
คุณคะไม่จริงนะคะ แล้วฉันจะลงจากเครื่องเนี่ยเครื่องมันบินอยู่อะค่ะ
เชิญลงตอนนี้เลยค่ะแล้วคราวหน้าคราวหลังถ้าคุณยังขึ้นมาอีกเราจะจำคุกคุณนะคะ
เอาอะไรคะเอาถุงยางชีพมาให้ทำไมคะ
ยังชีพไหนล่ะชูชีพนี่แหละ
อะไร อุ้ยคุณไม่ไม่ได้หรอกคะโอ๊ยฉันจะเป็นผู้โดยสารนะคะอ๋อ
เปิดประตู เปิดประตู
The door slide door The door slide door close up
แอร์บ้าเหรอพี่สไลด์ดอ ตายได้อีดอกนกตายมั้งเนี่ย เราบินอยู่แถวไหนแล้วคะเนี่ย
อียิปต์ค่ะเย็นใช่
อะไรนะอียิปต์กูไปภูเก็ต
ไปรับสุลต่านที่นู่นก่อนค่ะแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาภูเก็ต
เดี๋ยวอีดอกน้องมีโชว์คืนที่สองทุ่มมึงให้กูบินเล่นไปอียิปต์มึงบ้าหรือเปล่า
ไม่เป็นไรเดี๋ยวบินลัดมาได้ค่ะ
หนูลูกทันนะลูกนะ โอเคค่ะ
ขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหม
ถ้าเกิดว่ารูปเดียวพอนะคะ
ค่ะ
รูปเดียวถือว่าคุณช่วยดูแลเรื่องซาแซงให้ฉัน
ค่ะ
โอเคค่ะหนูให้เขาถ่ายรูปหน่อยนะลูกนะ
แล้วแต่เจ๊เลยครับครับ
ถ่ายรูปหน่อย
เฮ้ยเป็นบุญจังเลยอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เป็นบุญมาก
หนู เดี๋ยวก็ได้ เออหนูรับเว็บพนันเลย
เนี่ย
อีดอกโทรศัพท์เยอะก่อน
ครอบครัวซื้อให้มันเกิดค่ะก็เก็บเก็บเอาไว้
ครอบครัวซื้อให้มันเกิด
ใช่ซื้อให้ทุกปีซื้อโทรศัพท์ให้ทุกปี
เครื่องนี้ไม่โทรหาใคร
อันนี้โทรหาคุณแม่
แล้วเครื่องนี้
โทรหาคุณพ่อ
เครื่องนี้
คุณปู่
เครื่องนี้
คุณย่า เครื่องนี้อะคะ
เออ
เสียพกเก็บไว้เฉยๆแต่หลานซื้อให้ใช่แต่เดี๋ยวจะถ่ายแบบไหนล่ะ
อ๋อเหรอ
เครื่องไหนดีครับ
อ่ะขอถ่ายมุมอะไรกันนะ
ไปครับ
ก็เพราะว่าตัวฉันเป็นดังบูมแมลง ว่างไป
มึงว่าเขามีเวลาให้เราขนาดนั้นไหม
ยอม
ไม่ได้ไปร้องเพลงพี่เบิร์ด
ยอมยอม
เออ สะดวกไหมถ้าสมมติว่าถ่ายมุมแรงแล้วเวลาถ่ายปุ๊บ มีได้ไหม
ได้ฮะลองดูฮะลองดูฮะได้ฮะ
ได้ไหม เอาเธอเอาไง
โอเคโอเคครับ
โอเค หนึ่งสองสามไปค่ะ
เดี๋ยวนะ หยุด ฉันเผลอรับงานแป๊บเดียวนี่พวกคุณทำอะไรกันเนี่ย
เดี๋ยวมันมีสัญญาณเนี่ยบนเครื่องอ่ะ ไม่เอามาจากไหนอ่ะ
คุณมีไวไฟส่วนตัว นี่คุณคือซาแซงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ฉันอุตส่าห์ไว้ใจให้คุณถ่ายรูปแล้วคุณทำกันแบบนี้เหรอ
ขอโทษด้วยค่ะ
คุณสองคนทำกับฉันแบบนี้ฉันคือผู้โดยสารกัปตัน กัปตันอยู่ไหน กัปตันไม่ใช่เดินไปหัวหัวห้องเลยนะกัปตันเอามาคุยกับฉัน
นี่มันเครื่องบินเลยวันนี้โคตรลำใหญ่เลยเนี่ย
สวัสดีครับ
เดินเข้าเดินออกกันโคตรง่ายเลย
เออาไวๆอะไรกันฮะ
กัปตันใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมผมกัปตันและนี่ผู้ช่วยนักบิน
แอร์คุณสองคนนี้เป็นซาแซง
แอร์แจ๊ด แอร์ตักเป็นซาแซง
ซาแซง ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ซาแซงไอ้ว่าแต่ว่าไอ้ซาแซงมันคืออะไรครับ
แก คุณไม่รู้เหรอคะซาแซงอะคะ
คล้ายๆซาสี
แต่มันมันมันเครื่องเดิม
อะไรมันคืออะไร
ซาแซงคือพวกที่คลั่งคลั่งศิลปินคือชื่นชมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แฟนคลับ เอฟ ซีแอร์แจ๊ดแอร์ตักคุณทำงี้ไม่ถูกนะ
ถูกต้อง
ค่ะ
คุณใช้วิชาชีพของคุณมาหากินแบบนี้ไม่ได้มาทำแบบนี้กับลูกเรือของเราไม่ได้เข้าใจไหม
ไม่สมควรค่ะ แล้วนี่น้องเป็นศิลปินดังด้วยอ่ะ
เข้าใจเดี๋ยวผมจัดการ
คุณจัดการเลย
ถ้าอย่างนี้นะ
ฉันเตือนเขาแล้วนะ
อืม
ฉันเตือนเขาแล้วนะ
ผมเตือนแล้วนะ
แต่ ฉันเตือนไม่รู้กี่รอบแล้วค่ะ
เตือนแล้วนะ ถ้าไม่หยุดกูต่อยปากจริงด้วย แกบ้าเลยกำลังอบรมนี่ถ้าทำอย่างนี้นะ
ค่ะ
ล่วงเกินใช้วิชาชีพในทางที่ผิดเพราะฉะนั้นคุณสองคนลงไปจากเครื่องบินของผม ไป
จะลงได้ยังไงคะเนี่ย
ผู้ช่วยเกรด
เครื่องบินก็บินอยู่นะคะกัปตัน
ไม่เป็นไรเรามีเสื้อชูชก
ชูชีพ
ใส่แล้วก็โดดลงไปเลย
ไม่มีใครกระซิบเลยไม่มีใครกระซิบเลย
ก็เขายื่นข้างหน้าค่ะ
เล่นอะไรให้มันดีๆหน่อย
เอาก็เขายื่นมาข้างหน้าหนูไม่รู้อะค่ะไม่เคยใส่อ่ะ
เดี๋ยวไอ้เหี้ยเล่นเดี๋ยวก็เล่นกันไม่สนุกแล้วเจ็บหาย ผู้ช่วยเกตเปิดประตู ให้เขาโดดไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไร
ดูดู
เนี่ยมาเปิดร้านชำเหรอ
ดู
สไลด์ออก
สไลด์ออกลูก
เปิดปุ๊บ โดดไปเฮ้ยโอ้ยลงมาพื้นลงมาพื้น โอ้ยลง
คุยลมแรงมากเลยขอขอลงอีกอีกสักหน่อยให้ลมมันเบากว่านี้หน่อยครับ
ค่อยๆแง้มค่อยๆแง้มไป
โอเค
โอ้ยลงไปเนี่ยโอ้ยลงมาตีโอ้ย ไปก่อน
เอานี้คุณ
อ่า
คุณช่วยน้องค่อยๆเปิดแล้วลงไปทีละคน
โอเคค่ะ
แหม่ไวจริงๆเลย เดี๋ยวนะคุณประตูอยู่ตรงมือน้องนู่นเออประตู
ปึ๊บ โอ้ยสัตว์ลงยากทีเหี้ย ลงไปเลยปิดประตู เรียบร้อยแต่วันนี้ไปกันแค่สองคนเองเหรอครับ
สองคนครับ
ไปสองคนเอง
วันนี้น้องเดี๋ยวน้องไปขึ้น
แล้วจะมีทีมงานรอรับอยู่เนาะ
ครับผม
อ๋อครับครับครับอืมขอบคุณมากนะเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยนะครับถ่ายด้วยไหม
อยากได้ค่ะ
ได้ได้ได้โอเคหนึ่งสองสาม ขอบคุณมากนะครับขอบอุ้ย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 อย่าอย่าอย่าขนาดนั้นนะ เขาเดี๋ยวเขาว่านะ โอเคนะถ้าจะทำมาทำกับกัปตันนี่ หนึ่งสองสาม อย่าหาว่าล่วงเกินเลยนะครับขอสักร้อยรูปนะฮะ
นี่คุณจะถ่ายไปทำอะไรอ่ะ
กดออโต้จับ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 นี่โอเคขอบคุณมากเลยครับ
คุณเป็นถึงกัปตันคุณต้องดูแลลูกเรือสิคะ
ก็ดูแลอยู่นี่ไงฮะทุกคนปลอดภัยแล้ว
แล้ว คุณมาทำอะไรทำใช้เองอย่างนี้เหรอคะเจ้านาย ลุกขึ้น
เฮ้ยอะไรเนี่ยคุณ
ฉันไม่อยู่
นี่คุณจะทำอะไรอ่ะ
ฉันไม่อยู่เปิดประตูผมจะลง
เฮ้ยคุณอย่าทำอย่างนี้เลยมันไม่ดีนะเฮ้ย
กระโดดลงลูก
ลงมาแล้วคะ
ระวังลมมันแรง นี่
ไปไม่โดนโดนลงเจ้านายแล้ว
อย่าไป เอาลงไป ปิดประตู เรียบร้อย ทำไมบินเที่ยวนี้มันวุ่นวายจริงๆเลยเนี่ยมากับศิลปินดาราเราก็ต้องดูแลเขาให้ดีแบบนี้แหละ ผู้ช่วยเจครับ ถึงสายการบินของเราเนี่ยไม่ใช่การบินไทยแต่ผมก็รักคุณเท่าฟ้านะครับ
จริงหรือเปล่าคะ
สบายๆนะครับ ปรับเบาะให้นะ
นอนเลยเหรอคะกัปตัน
อะไรนะฮะ
นอนไปเลยเหรอคะ
ยืนไม่สะดวกครับ มันจะไม่ กดหลังให้ผมนิดนึง อ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยอันนี้อะไรเนี่ย
ตื่นตื่นได้แล้วรถตู้ถึงชลบุรีแล้ว
เอาเหรอเหรอ ไอ้เวนนี่มันเครื่องบินเอาคุณโดดลงไปแล้วเนี่ยแล้วขึ้นกลับขึ้นมาได้ไงเนี่ย
พอดีกัปตันลืมค่ะ
ลืมอะไรกระเป๋าเหรอ
ลืมว่าน้องต้องโปรโมทเพลง
ชื่อเดมจีนครับเป็นเป็นเพลงเกี่ยวกับแบบผมไปตกหลุมรักผู้หญิงคนที่ใส่กางเกงยีนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อดิมอ่าดิม
ก็ ครับผมครับ
ดิมจีน
Put them jeans on, so I got want you took the tea, girl. How you done make a turn at the runway, baby. Wanna see you in your jeans, nothing in between.
เอ่อเร็วๆนี้หนัง
เดี๋ยวกำลังจะมีภาพยนตร์อีกหนึ่งเรื่องด้วยครับก็ฝากติดตามน่าจะปล่อยช่วงสงกรานต์อะไรเงี้ยครับ
อันนี้เดี๋ยวมีผลงานอะไรอีกนะก็มาหาพวกพี่กันแล้วกันเนาะ
โอเคได้
แล้วถ้าอย่างที่พี่บอลบอกไปฝากถึงคุณพ่อด้วยโอเคน่ารักมาก
อ่า อยากให้พี่เจมาร่วมสนุกพวกเรานะฮะ
ไม่มีอะไรมากมาหนุกหนานใส่บิกินี่ใส่บิกินี่เต้น
ก็มาดิครับ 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 อยากรู้ว่าเป็นยังไงถ้าอยากข้องใจก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ทั้งโหดทั้งมันทั้งหารีบๆอย่าช้าก็มาดิครับ